ค่ะช่วงนี้เนี่ยก็มีการทำเรื่องเกี่ยวกับภาคเอกชนนะคะที่ออกไปช่วยเหลือประชาชนก็คือทางบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนค่ะร่วมมือกับทางทันตยแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดโครงการจัดหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ขึ้นมา GULF Sparks Smile มอบรอยยิ้มสดใสให้กับชุมชนเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะซึ่งน่าสนใจและรายละเอียดเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
บริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชน หรือ GULF บริษัทพลังงานและโครงสร้างพื้นฐาน ร่วมมือกับคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เดินหน้าออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ GULF Sparks Smiles มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชน เป็นปีที่ 3 ให้บริการตรวจฟันเบื้องต้นกับประชาชนฟรี ทั้งอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน และผ่าฟันคุด โดยจะออกหน่วยเคลื่อนที่ไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อให้บริการประชาชน ในปีนี้โครงการจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 ได้เปิดตัวหน่วยแรกไปในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นหน่วยพิเศษที่เปิดให้บริการกับกลุ่มผู้พิการทางสายตา และได้รับการตอบรับและมีผู้เข้ามารับบริการอย่างล้นหลาม จากกระแสตอบรับที่ดีมาโดยตลอด การออกหน่วยครั้งที่ 2 จัดขึ้นในวันที่ 7-8 มิถุนายน ณ วัดทิพาวาสเขตลาดกระบัง จึงได้ขยายเวลาการออกหน่วยเป็น 2 วัน เพื่อเพิ่มความสามารถในการรองรับผู้ป่วยที่จะเข้ามารับการรักษา และเปิดโอกาสให้กับคนสามารถ walk in เข้ามารักษาได้มากขึ้น
พอดีได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางคณะทันตแพทย์จุฬาแล้วก็กราฟมาร่วมออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ที่วัดทิพาวาสครั้งแรกเลยได้เคยมาที่วัดทิพาวาสเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2565 แล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกประทับใจมาก คือทางคณะก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือทุกอย่างพร้อมมาก แล้วก็ทางกราฟก็เตรียมของ support พวกเราทั้งอาหารเครื่องดื่ม ความสะดวกสบาย จากการที่มาออกหน่วย 2 ครั้ง ชาวบ้านกระตือรือร้นมาก และเขาก็หวังว่าเราจะกลับมาให้บริการอีก ก็คิดว่าต่อไปเราคงจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ และหมอก็ยินดีที่จะมาร่วมงานต่อไปด้วยค่ะ
ในวันที่ 7 มิถุนายน เป็นการให้บริการกับคนในชุมชนที่ได้มีการลงทะเบียนกับสาธารณสุขเอาไว้ล่วงหน้า และวันที่ 8 มิถุนายน มีการเปิดรับลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ walk in เข้ามาในช่วงเช้า ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีคนเข้ามาต่อคิวเข้ารับการรักษาอย่างหนาแน่น โดยหน้างานมีพนักงานกัฟเป็นอาสาสมัครในการช่วยลงทะเบียน และอำนวยความสะดวกให้ผู้มาเข้ารับการรักษาฟันอีกด้วย
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคืออย่างประชาชนนะคะเขาอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้มาบริการให้ถึงที่ทำให้ประชาชนได้สะดวกมากขึ้นค่ะ และประชาชนนะคะก็จะได้มีฟันที่สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณบริษัทกราฟนะคะ แล้วก็คณะทันตแพทย์ของจุฬาลงกรณ์ที่มาบริการให้กับประชาชนในครั้งนี้ทำให้ประชาชนทุกคนมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพฟันที่ดีค่ะ แล้วหวังว่าคงจะมีบริการดีๆ แบบนี้ตลอดไปขอบคุณค่ะ
สำหรับโครงการ GULF Spark Smile ในปีนี้จะออกหน่วยอีกทั้งหมด 2 ครั้ง โดยครั้งต่อไปจะไปที่จังหวัดสระบุรี และกลับมาปิดจบโครงการในพื้นที่กทม สามารถติดตามความเคลื่อนไหวและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page GULF Spark